ส้มแฮงคัก
แซ่บ
นัวเลิก
ส้ม
มามาเอามากินส้ม
หึ ซุปตัวยี่สิปากเกี้ยงว่ามื่นหลายใส่สม มันไม่แต่บักม่วงตัวนั้น
เออ แม่งความเล่าอีหลี
อืม
หมักม่วง
เออ ว่าสมเนาะโมเมนเนาะ
เจ้ามาแต่ไสเนี่ย
โอ้
มาแต่งานศพ
คือแต่งสุดดำรอแท้
แต่คนมันก็ดูดีแหละเนาะใส่สุดยังก็ดูดี
ให้ถามแน่
เออว่า
เป็นหยังไปงานศพคือใส่สุดดำคือบ่ใส่สุดสีแดง
เอา จำปีใส่สุดแดงก็ไปตุ๊ดจีนเท่านั้นแหละเนาะ
เอ้าแล้วคือบ่ใส่สุดขาว
สุดขาวกับบวชนาค อุ้ม
เป็นหยังคือบ่ใส่สุดสีเหลือง
สีเหลืองกับพระเนาะ ซุ่มตัวก็ได้
แล้วคือบ่ห่มเขียวสั่น
เอ้าก็เป็นพายันตะเนาะ
ไผพยันตะ
โอ้ยซุ่มตัวบ่ฮู้จักดอกซุ่มตัวเกิดบ่ทันมันต้องรุ่นเฮาพี่
แล้วเว้าขึ้นมาหยังสั่น
เออก็พูดถึงว่า ขันโฮมเขียวหัน
ไปงานศพผู้ใดมากกว่า
พ่อใหญ่มืดพ่อใหญ่มืดไทยวัดนะแม่ไทยบ้านนะแม่
โอ้ พ่อใหญ่มืด
เออ
โอ้ อายุเราก็ได้หลายร้อยปีแล้วเด้
อืม
แต่ธรรมดาเนาะ อายุเล่าหลายอายุไขเล่าก็เบิดตามกาลเวลา
อืม อืม
การล้มหายตายจากมันเป็นเรื่องธรรมดา
อืม บ้า ว่าแม่นได้จำปี
เอา
ปกติแล้วนี่นะอุ้ม พ่อใหญ่มืดเนี่ยเราบ่น่าจะตายง่ายตายดายปานนี้เด้
อืม
เพราะเรามีวิชาอาคมหนังเหนียว
เดี๋ยว คันว่าเรามีวิชาหนังเหนียว
อืม
ฟันแทงบ่เข่า
อืม
อยู่ยงคงกระพัน
อืม
อืม
เราก็สิตายเอา
เออ
ตายให้แล้ว มีดปาดบ่เขาเนาะ เราหนังเหนียวตายคอรอเลยแล้ว
ฮะ
ฮะ
ตายได้จังใด
ตายได้จังได
ใส่ติ้งแตงแล้ว
เฮ้ย
ใส่ติ้งแตก
ใส่ติ้งแตก
เออ
โอ้ย
กะย้อนเล่าหนังเหนียวนี่แหละฟันบ่เข่าแทงบ่เข่ามีดหมอกับปาดบ่เข่าตายคอรอ
ว้าย
อืม เออว่าแต่ว่าก็กินดีกว่า
กินต่อ
อย่างหนังเหนียวอยู่บ่
บ่ย่านตายคือพ่อใหญ่มืด